บัดนี้จักแสดงธรรมะ เพื่อเป็นอุปการะในการปฏิบัติกรรมฐาน ของท่านสาธุชนทั้งหลายสืบต่อไป นัยยะแห่งพระธรรมคุณที่ได้แสดงมาแล้วโดยลำดับนั้น ในข้อต่อไปคือบทว่าอากาลิโก ที่แปลว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว ไม่ประกอบด้วยกาล คือไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา จึงไม่มีคำว่าทันสมัย และคำว่าล้าสมัย ความเป็นอากาลิกาของธรรมนั้น พึงกำหนดไว้ในสองฐานะด้วยกัน คือในชั้นขององค์ธรรม ที่จะต้องศึกษาและเรียน ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนั้น ธรรมะส่วนใดที่ทรงแสดงไว้อย่างไร ก็คงเป็นอย่างนั้นไม่มีความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าในชั้นของกุศลอกุศลหรืออัพยากฤต หรือในหมวดธรรมที่บุคคลจะต้องกำหนดรู้ไว้เพียงอย่างเดียว และกำหนดละเพียงอย่างเดียว กำหนดเป็นเป้าหมายที่จะทำให้แจ้งและลงมือประพฤติปฏิบัติ ทรงแสดงไว้อย่างไร แม้เหตุการณ์ผ่านมานานแล้วก็คงเป็นเช่นนั้นไม่มีความเปลี่ยนแปลง ข้อนี้พึงดูตัวอย่าง ธรรมะที่ทรงแสดงว่าเวสารัชกรณธรรม คือธรรมที่ทำให้บุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติ มีจิตใจเข้มแข็งกล้าหาญ สัญชาตญาณของมนุษย์เราประการหนึ่ง คือความขลาดกลัวต่อสิ่งต่างๆไม่ว่าที่ตนเห็น หรือตนนึกคิดเอาก็ตาม ทั้งนี้ถ้าจะมองให้ซึ้งลงไปแล้วก็จะพบว่าการที่บุคคลเกิดความขลาดกลัวในเรื่องต่างๆนั้น เพราะจิตใจไม่มีความมั่นคง และเพราะไม่รู้ถึงความจริงในสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นอย่างไร แต่ถ้าหากว่าปรับจิตใจให้มั่นคงมีหลักมีเกณฑ์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว หาความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องเหล่านั้นแล้ว ก็จะขจัดความหวาดความกลัวลงไปได้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะในรูปที่เป็นพื้นฐานของใจ โดยให้บุคคลปลูกฝังศรัทธาคือความเชื่อ ที่มีหลักเกณฑ์ เช่นความเชื่อในคุณของพระพุทธเจ้าเป็นต้น และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือต้องมีความเชื่อมั่นในตนเองสูง ไม่ปล่อยให้อารมณ์ภายนอกแม้เพียงเล็กเล็กน้อยมากระทบแล้ว เกิดความหวั่นไหวขึ้นไปตามอารมณ์เหล่านั้น และประการต่อไปจะต้องมีศีล เป็นหลักในการคุ้มครองกายวาจาของตน ให้ดำเนินไปในทางที่เหมาะที่ควร เพราะว่าศีลที่ บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วนั้น ทรงแสดงไว้ว่าเป็นอาภรณ์อย่างประเสริฐ เป็นเกราะอย่างอัศจรรย์ เป็นตบะคือความเพียรเครื่องเผาบาปเผาเวรภัยอกุศลต่างๆดังนั้นเมื่อบุคคลรักษาสมาทานศีล ที่ทรงแสดงบัญญัติไว้ดีแล้ว ก็จะอำนวยผลให้เกิดเป็นภูมิต้านทานทางจิตใจ ทั้งนี้เป็นเพราะอะไรเพราะเวรภัยต่างๆที่สร้างความหวาดหวั่นให้เกิดขึ้น แก่บุคคลนั้น ก็เพราะบุคคลได้ประกอบเหตุ แห่งเวรภัยให้บังเกิดขึ้น เมื่อประกอบเหตุไปแล้วก็มีความหวาดกลัวต่อเวรภัยเหล่านั้น ศีลเป็นตัววิรัตงดเว้นจากเวรจากภัย จึงชื่อว่าได้ปิดปิดประตูแห่งเวรภัยเอาไว้ได้ ความมั่นคงทางจิตก็จะเกิดขึ้น ความหวั่นไหวเพราะเวรภัยก็จะไม่มีแก่บุคคลเหล่านั้น ข้อที่สามคือภาหุสัจจะ ได้แก่การศึกษาการสำเนียก การสดับสับฟังมาก นำหลักเกณฑ์ต่างๆที่ได้ยินได้ฟัง มาเพ่งพินิจพิจารณาให้เกิดความเข้าใจ จนสามารถขบเจาะเรื่องเหล่านั้น ด้วยทิฏฐิคือความคิดเห็นของตนได้ และมีวิริยารัมภะ คือปรารภความเพียร ได้แก่ข้อใดที่ทรงสอนไว้ให้ทำอย่างไร ก็เพียรพยายามประพฤติกระทำในสิ่งนั้น เช่นข้อใดที่ทรงสอนให้กำหนดรู้ไว้ ถึงสภาพความจริงของสิ่งเหล่านั้น ก็เพียรพยายามที่จะกำหนดรู้ จนปรับจิตให้ยอมรับความจริงที่มีอยู่เป็นอยู่ตามธรรมชาติธรรมดา เช่นปรับจิตให้ยอมรับถึงธรรมดาของความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากและกฎแห่งกรรมเป็นต้น ในส่วนใดที่ทรงสอนไว้ให้ละ ก็เพียรพยายามที่จะละ ไปตามกำลังความสามารถของตน อะไรเป็นเป้าหมาย ซึ่งบุคคลต้องการและทรงแสดงเป้าหมายนั้นๆไว้ ก็มีเจตจำนงที่จะบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นในชั้นนั้นๆส่วนใดที่ทรงสอนให้ประพฤติปฏิบัติ ก็ลงมือประพฤติปฏิบัติไป ตามกำลังความสามารถ ที่ทรงทรงใช้คำว่าวิริยารัมภะที่แปลว่าปรารภความเพียร คือหมายถึงว่าจะต้องกระทำอยู่บ่อยๆกระทำอย่างสม่ำเสมอ สิ่งอะไรที่ควรกระทำอย่างรีบด่วน ก็รีบเร่งกระทำโดยรีบด่วน และข้อสุดท้ายก็คือต้องมีปัญญา เป็นหลักในการควบคุมจิตใจ ในการวินิจฉัยตัดสินปัญหาต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปัญญาในการดำรงชีวิตในการปฏิบัติภารกิจตลอดถึงในการปฏิบัติกรรมฐานนั้น จะต้องอยู่ในจุดที่ทรงใช้คำว่า เนปกะปัญญา คือปัญญาที่คุ้มครองตนได้ รักษาตนได้ เพราะความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆของบุคคลบางคนนั้น เมื่อนำมาใช้เขาจริงๆไม่อาจที่จะใช้ได้ อย่างที่พูดกันว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้ก็กลายเป็นปัญหา ในการดำรงชีวิต เวลาเกิดสิ่งมากระตุ้นมาเร่งร้าวกระทบจิตใจ ก็อดจะหวั่นไหวไปไม่ได้ แต่ถ้ามีปัญญาเป็นหลักในการพินิจพิจารณาคุ้มครองจิตใจตนเอง มีอะไรผ่านเข้ามาสู่ชีวิตจิตใจก็สามารถตัดสินวินิจฉัยลงไปได้ คุณธรรมทั้งห้าประการที่กล่าวมานี้ ทรงแสดงว่าเป็นเวสารัชกรณธรรม คือธรรมะที่จะทำให้เกิดเป็นความกล้าหาญขึ้นภายในจิตใจของตน หรือแม้แต่ข้อที่ทรงแสดงสั่งสอนให้บุคคลเพียรพยายามทำตนให้เป็นผู้ไม่ประมาท ในชั้นของจิตใจ คือการสำรวมระวังจิตใจของตนเอาไว้ ทั้งนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคน สืบเนื่องมาจากการไม่สำรวมจิตใจทั้งนั้น <coughs> จิตใจส่ายไปคิด ส่ายไปรับ นำมาตรึกนึก นำมาหมกมุ่นนำมาวิตกกังวล ซึ่งเรื่องบางเรื่อง เป็นการดึงมาของจิตเอง เรื่องเหล่านั้นก็คงเป็นอยู่อย่างนั้น ไม่มีอิทธิพลอะไรต่อจิตใจของบุคคล แต่เมื่อบุคคลขาดปัญญาเป็นหลักในการพินิจพิจารณาก็ดึงเรื่องเหล่านั้นมาตรึกมานึกมากลัดกลุ้มมาเร่าร้อนไปด้วยประการต่างๆ เป็นทำนองสร้างผีขึ้นมาหลอกตัวเอง เมื่อคิดมากเข้าปรุงแต่งมากเข้าความหวาดความสะดุ้งความกลัวก็บังเกิดขึ้น บางครั้งจนถึงนอนไม่หลับไปเป็นต้น นี่คือความคิดที่เป็นอันตรายต่อตนเอง และสิ่งที่เราเรียกกันว่ามารมาร ที่แปลว่าผู้ล้างผลาญผู้ทำลายนั้น นัยยะหนึ่งก็คือความคิดของคน ที่เป็นศัตรูต่อตนเอง เรื่องบางเรื่องไม่น่าจะนำมาคิด ก็นำมาคิด เมื่อนำมาคิดแล้วก็เพิ่มกิเลสสายโทสะบ้างโลภะบ้างโมหะบ้างขึ้นมา ดังนั้นถ้าหากว่ามีการสำรวมระวังใจเอาไว้ สิ่งอื่นๆก็ชื่อว่าเป็นการสำรวมระวังได้ทั้งหมด อย่างที่พระพุทธเจ้ารับสั่งแก่ภิกษุรูปหนึ่งซึ่งมีปัญหาในการปฏิบัติศีลทางศาสนา โดยท่านมีความเห็นว่าศีลนั้นมากเกินไป แม้ที่จะเหยียดมือเหยียดเท้าก็ไม่มีมีอาบัติเต็มไปหมดเลย ท่านจึงไม่อาจจะอยู่ในเพศของภิกษุได้จะขอสึกออกไปเป็นฆราวาส พระพุทธเจ้ารับสั่งว่าถ้าเห็นว่ามันมากไปรักษาสักอย่างหนึ่งได้ไหม ท่านบอกว่าได้ พระพุทธเจ้าก็รับสั่งให้ สำรวมระวังใจอย่าคิดไปถึงอารมณ์ภายนอก ซึ่งจะมองเห็นว่าโดยชั้นของการปฏิบัติแล้วก็มีเพียงอย่างเดียว แต่ผลจากการปฏิบัตินั้นชื่อว่าปฏิบัติทุกอย่าง เพราะสิ่งทั้งมวลนั้นเริ่มมาจากจิตจะดีจะชั่วก็อยู่ที่จิตใจของบุคคลเป็นหลักเป็นประธาน และการที่ทรงสอนให้บุคคลสำรวมระวัง ระวังจิตของตนเอาไว้ไม่ให้เกิดความกำหนัดเกิดความขัดเคืองเกิดความรุ่มหลงเกิดความมัวเมา ในอารมณ์ทั้งหลาย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าสำรวมระวังจิตได้ตามที่ทรงแสดงไว้ ความกำหนัดก็ไม่เกิดขึ้นความขัดเคืองก็ไม่เกิดขึ้นความลุ่มหลงมัวเมาก็ไม่เกิดขึ้น กิเลสซึ่งเป็นอกุศลมูลทั้งสามกลุ่มดังกล่าวคือโลภะโทสะโมหะก็ไม่ได้เชื้อ จิตใจก็จะไม่เร่าร้อนไปด้วยเพลิงกิเลสเหล่านั้น ซึ่งกิเลสทั้งหมดนั้นทรงอุปมาว่าเป็นไฟ มีลักษณะเผาไว้เร่าร้อน แต่ความเร่าร้อนของไฟจะแรงหรือไม่แรงอยู่ที่เชื้อซึ่งเข้าไป ถ้าหากว่าเชื้อมีน้อยความเร่าร้อนของไฟถึงมีอยู่ก็น้อย และบุคคลสามารถที่จะควบคุมปริมาณของไฟใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ ในทำนองตรงกันข้าม ถ้าหากว่าอารมณ์อันใดที่ไม่ก่อให้เกิดความกำหนัดไม่ก่อให้เกิดความขัดเคืองไม่ก่อให้เกิดความรุ่มหลงไม่ก่อให้เกิดความมัวเมา ก็ทรงสอนให้ กำหนดระลึกพินิจพิจารณาถึงสิ่งเหล่านั้น ซึ่งก็หมายความว่าเมื่อระวังใจดังกล่าวแล้ว คนจะไม่ต้องคิดอะไร แต่ก็นำเรื่องเหล่าอื่นมาคิดได้ เรื่องที่เป็นกุศล มีผลเป็นความสงบความสะอาดบังเกิดขึ้นภายในจิตใจก็ทรงสอนให้คิด สิ่งที่เป็นเชื้อของกิเลสทั้งมวล ในสมัยพุทธกาลมีอย่างไร ในสมัยปัจจุบันก็คงมีเท่านั้นและก็มีอย่างนั้น คือเกิดจากการไม่สำรวมใจในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดเกิดเคืองลุ่มหลงมัวเมานั่นเอง เมื่อสำรวมระวังได้ ก็มีผลแก่จิตใจของบุคคลดังกล่าว อีกนัยยะหนึ่งความเป็นอากาลิโกของธรรมะ ที่เรียกว่าไม่ประกอบด้วยกาลนั้น คือผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ ข้อนี้พระอรรถกถาจารย์ท่านอธิบายเป็นแนวเดียว คือแนวที่ว่า เมื่อบุคคลปฏิบัติไปจนบรรลุมรรคทั้งสี่ คือเป็นโสดาปัตติมรรคสกิทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอัตระและอรหัตมรรคนั้น ต่อไปก็เป็นผล ไม่มีจิตอื่นคั่นในระหว่างเลย นี่เป็นเรื่องรายละเอียดที่เกี่ยวกับขณะของจิตซึ่งเกิดขึ้นและมีการสืบต่อกันไป แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วผลของการปฏิบัตินั้น ไม่เป็นอากาลิโกแม้ในส่วนอื่น ข้อนี้พึงดูตัวอย่างง่ายๆธรรมะที่เป็นพื้นพื้นฐานทั่วๆไป อย่างที่ทรงแสดงไว้ว่า ขันติความอดทนโสรจะความสงบเสงี่ยม เป็นธรรมที่ทำบุคคลให้มีความงดงาม และใครปฏิบัติเมื่อไหร่ที่ไหน ปฏิบัติโดยใครและในศาสนาอะไรก็ตาม ก็ทำให้บุคคลผู้นั้นเป็นคนงดงาม มีกิริยาท่าทาง มีวาจาน่าเคารพนับถือชื่นชมของผู้ที่เข้าไปใกล้ชิดบุคคลนั้น หรือข้อที่ทรงแสดงเอาไว้ว่า สติบุคคลจะต้องใช้ในที่ทั้งปวง เราก็มองเห็นความจริงว่าในชั้นของการปฏิบัติแล้ว สติเป็นธรรมที่มีอุปการะมากเหลือเกิน การปฏิบัติงานยิ่งละเอียดเท่าไหร่ สติจะต้องใช้มากขึ้นเท่านั้น และบางครั้งบางคราวที่เกิดปัญหาขึ้นมาในการทำงานเป็นต้น ก็เพราะความเผลอเรอคือขาดสติไปชั่วขณะใดขณะหนึ่ง ปัญหาต่างๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่นบุคคลขับรถไปตามถนน สิ้นระยะหนทางถึงร้อยสองร้อยห้าร้อยกิโล ไม่มีปัญหาอะไร เพราะมีสติขับรถอยู่เรื่อยไป แต่พอเกิดเผลอเรอขึ้นมาเพียงชั่วขณะหนึ่งเพียงนาทีเดียวเท่านั้น อันตรายถึงแก่ชีวิตก็อาจจะเกิดขึ้นได้ สติจึงกลายเป็นธรรมะที่จะต้องใช้ในที่ทั้งปวงจริงๆดังนั้นในชั้นของการปฏิบัติสมถกรรมฐาน พระพุทธเจ้าทรงประทานงานในการฝึกสติเอาไว้ อย่างอานาปานสติคือการกำหนดลมหายใจเข้าออกที่กำลังประพฤติปฏิบัติกันอยู่นี้ ก็เป็นเรื่องของการฝึกปรือให้คนมีสติเป็นเบื้องต้น เพราะถ้าหากว่าบุคคลสามารถระลึกทัน ต่อลมหายใจเข้าออก ระลึกตามไปเวลาหายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธ หรือตั้งสติระลึกในจุดที่ลมกระทบได้ทุกขณะ ซึ่งเป็นงานที่ละเอียดมาก เวลาบุคคลไปปฏิบัติภารกิจในชีวิตประจำวันซึ่งช่วงนั้นห่างกัน ก็สามารถระลึกทันรู้ทัน ป้องกันความพลั้งพลาดความเผลอเรอที่เกิดขึ้นจากการทำงานเหล่านั้นได้ และในการฝึกเหล่านี้ ยังทรงประทานแนวในส่วนอื่นเอาไว้ เช่น ให้มีสติระลึกทันถึงอิริยาบถใหญ่ทั้งสี่ประการคือยืนเดินนั่งนอน ให้ระลึกทันเมื่อยืนอยู่ก็รู้ว่าขณะนี้ยืนอยู่ เมื่อนั่งก็รู้ว่าขณะนี้เรานั่งอยู่ เมื่อเดินก็รู้ว่าขณะนี้เราเดินอยู่เมื่อนอนก็รู้ว่าขณะนี้เรานอนอยู่ และเมื่อฝึกปรือได้ในช่วงหยาบๆอย่างนี้ได้ ต่อไปก็ทรงซอยเข้าไปในลักษณะที่ถี่ขึ้น คือให้รู้ทันต่อการกระทำทุกอย่าง การเคลื่อนไหวทุกอิริยาบถการหยิบของการก้าวไปการคู่แขนการเหยียดแขน การรับประทานอาหารการเคี้ยวการดื่มการลิ้มการถูกต้องต่างๆมีสติระลึกทันหมดเลย เมื่อระลึกทันได้ในระยะนี้ งานต่างๆที่ต้องปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ซึ่งช่วงที่จะต้องระลึกห่างห่างกว่าการดังกล่าวแล้ว ก็สามารถระลึกทันระลึกรู้ เวลาเกิดพลั้งพลาดขึ้นมาก็นึกออก บุคคลก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้ ดังนั้นผลจากการปฏิบัติธรรมะ จึงไม่จำกัดด้วยกาลเทศะแต่ประการใด ปฏิบัติเมื่อไหร่ก็ได้ผลเมื่อนั้น แม้ในชั้นของอริยคุณคือคุณที่สูงขึ้นไป ได้แก่ความเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน ข้อนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้รับสั่งตอบปัญหาของท่านสุภัททะ ซึ่งเข้ามากราบทูลถามก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน เป็นใจความโดยสรุปว่า พระอริยบุคคล ทั้งสี่ชั้นคือพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาและพระอรหันต์นั้น มีอยู่ในธรรมวินัยอื่นหรือไม่ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงว่า ในธรรมวินัยใดก็ตาม ที่มีการแสดงเรื่องอริยมรรคมีองค์แปดประการ และมีการประพฤติปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดประการ ในธรรมวินัยนั้นย่อมมีพระอริยบุคคลทั้งสี่ชั้น และทรงสรุปไว้ในตอนสุดท้ายว่า ตราบใดที่องค์อริยมรรคมีองค์แปดประการยังมีอยู่ การปฏิบัติชอบตามอริยมรรคมีองค์แปดประการยังมีอยู่ ตราบนั้นโลกจะไม่ว่างจากพระโสดาบัน จากพระสกทาคาพระอนาคาและพระอรหันต์ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่า ธรรมะนั้นย่อมอำนวยผลแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติ ตามสมควรแก่เหตุที่ได้ประกอบกระทำลงไป ไม่จำเพาะเจาะจงอยู่แต่ในสมัยพุทธกาลหรือหลังพุทธกาล หรือว่าในส่วนใดของประเทศ แต่ประการสำคัญที่สุดจึงอยู่ที่ การปฏิบัติถูกต้อง ตามหลักที่ทรงแสดงเอาไว้ โดยเฉพาะก็คือสูตรของอริยสัจสี่ ที่เป็นสูตรสากลครอบคลุมการปฏิบัติงานทั้งปวงเอาไว้ หากบุคคลดำเนินไปตามกฎของอริยสัจทั้งสี่ประการ คือในส่วนที่เป็นธรรมชาติธรรมดา ก็กำหนดรู้ไว้ว่าเป็นธรรมชาติธรรมดาของสิ่งเหล่านั้น อย่างที่ทรงสอนให้พิจารณาเนืองๆและได้สวดกันอยู่เสมอนั่นเอง ว่าเรามีความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นไปได้ คือนี้คือเรื่องธรรมชาติธรรมดา บุคคลก็กำหนดรู้เอาไว้ ในส่วนใดที่เป็นกิเลส ซึ่งเป็นเหตุแห่งความทุกข์ประการต่างๆนั้น บุคคลตั้งคำถามขึ้นมาว่ามาจากอะไร เมื่อประสบความทุกข์ก็ตั้งคำถามขึ้นมาใหม่ว่า ความทุกข์นี้มาจากอะไร แล้วแสวงหาสาเหตุของความทุกข์เหล่านั้นให้ได้ ไปแก้ไขที่ส่วนเหตุของความทุกข์ ความทุกข์ที่บังเกิดขึ้นก็จะหายไป เมื่อเหตุของความทุกข์ได้ถูกกำจัด ในส่วนที่เป็นผลซึ่งบุคคลต้องการ ก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเพื่อประโยชน์อะไร ก็จะเห็นประโยชน์ในชั้นต่างๆที่บุคคลต้องการ ซึ่งเมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วประโยชน์ที่คนปรารถนาก็มีเพียงสามระดับเท่านั้น คือประโยชน์ในปัจจุบันประโยชน์ในภายหน้าและประโยชน์อย่างสูงสุดที่เรียกว่ามรรคผลนิพพาน ก็ตั้งคำถามต่อไปว่าประโยชน์เหล่านั้นบุคคลจะได้โดยวิธีการอย่างไร ก็วิเคราะห์เข้าไปหาอริยมรรคมีองค์แปดประการที่ทรงแสดงไว้ดังกล่าว ผลจากการประพฤติปฏิบัติก็จะบังเกิดขึ้นแก่บุคคลเหล่านั้น โดยไม่จำกัดกาลเทศะบุคคลดังกล่าวแล้ว แต่ว่าในชั้นของการปฏิบัติ ว่าธรรมะเหล่านั้นปฏิบัติเมื่อนั้นเมื่อนี้ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกาละเหมือนกัน อย่างที่ทรงแสดงโดยคำสรุปว่าธรรมานุธรรมปฏิปันโน แปลว่าบุคคลจะต้องปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมะ อย่างยกตัวอย่าง เช่นการตรึกถึงกุศลธรรม เป็นความดีความงามเป็นสัมมาสังกัปปะสำหรับบุคคลทั้งหลาย แต่ว่าในขณะเดียวกัน บุคคลปฏิบัติอานาปานสติกรรมฐานซึ่งตั้งสติกำหนดระลึกอย่างเดียว แต่ถ้าใจสายไปคิดเรื่องอื่นความสงบก็ไม่เกิดขึ้น ทั้งๆ ที่ว่าเป็นความดีด้วยกัน แต่เมื่อกาละหนึ่งจะต้องทำอย่างหนึ่ง ก็ต้องทำความดีส่วนนั้นไม่ไปทำส่วนอื่น หรือว่าการพูดถ้อยคำที่เป็นวจีสุจริต เป็นกุศลธรรม เป็นสัมมาวาจาสำหรับผู้ปฏิบัติ และเป็นไปเพื่อความสงบระงับดับเวรภัยตลอดถึงการบังเกิดในสุคติอย่างที่ทรงแสดงไว้ แต่ในยามนั้นบุคคลต้องการความสงบด้วยกัน แม้ใครจะพูดวจีสุจริตขึ้นมา ก็ไม่ปรารถนาที่จะฟัง ดังนั้นวจีสุจริตในส่วนนั้นจึงใช้พูดไม่ได้ เพราะผิดกาละผิดเทศะ การปฏิบัติธรรมะโดยส่วนอื่นก็ทำนองเดียวกัน อย่างในกรณีของความอดทนที่ทรงสอนไว้ จะเห็นได้ว่าใช้ในเพียง สามสี่ กรณีเท่านั้นเอง คือในกรณีที่เป็นความวิปริตแปรปรวนตามธรรมชาติซึ่งไม่อาจแก้ไขได้ ก็ต้องทนเอาเฉพาะในขณะนั้น ความทุกข์ยากลำบากตรากตรำในกิจการงาน ที่ตนจะต้องจัดจะต้องทำ ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น แก่ร่างกาย และความเสียดแทง อารมณ์ต่างๆที่ทำให้ตนไม่สบายใจ เป็นเรื่องที่ควรอดทนเอาแต่เรื่องภัยธรรมชาตินั้นช่วงอดทนก็คืออดทน แต่การบรรเทาการแก้ไขการสร้างความเปลี่ยนแปลงก็ต้องสร้าง ไอ้ความเหนื่อยยากลำบากตรากตรำก็เหมือนกัน บุคคลก็ต้องศึกษาหาวิธีอะไร ที่จะบรรเทาความเหนื่อยยากให้น้อยลง แต่ว่าปริมาณของงานยังคงเดิมหรือมากขึ้น ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันอย่างเห็นวิวัฒนาการในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการประกอบกิจการงาน แต่ในช่วงอดทนก็คืออดทน อย่างทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น ทางกายเพราะโรคภัยไข้เจ็บเพราะบาดแผลเพราะอะไรก็ตาม ในช่วงอดทนก็อดทน แต่ในช่วงของการใช้ยาบำบัดด้วยกรรมวิธีต่างๆก็บำบัดไป แต่เมื่อเจ็บปวดก็อดทนเอาการรักษาก็รักษาเป็นคนละช่วงคนละขณะกันไม่ใช่ว่านั่งอดทนอย่างนั้นไม่ยอมเยียวยารักษาแก้ไขอะไรปวดก็นั่งปวดอย่างนั้น จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข ทีนี้ในเรื่องของถ้อยคำด่าว่าให้เจ็บแสบ หรือว่าก้าวร้าวต่างๆก็เหมือนกัน เมื่อกระทบมาก็ต้องอดทน แต่ในชั้นของการปฏิบัติเพื่อสงบจิตจากเรื่องเหล่านั้นเพื่อสร้างภูมิต้านทานขึ้นภายในจิตเพื่อสร้างมิตรไมตรีให้เกิดขึ้นต่อบุคคลทั้งหลาย ก็เป็นเรื่องจะต้องประพฤติต้องปฏิบัติเช่นเดียวกัน นี่จะเห็นได้ว่าในชั้นของการนำธรรมะมาปฏิบัติแล้วก็ต้องปฏิบัติให้เหมาะให้ควร เพราะถ้าหากว่าปฏิบัติไม่เหมาะไม่ควร ย่อมเกิดปัญหาขึ้นมาได้ อย่างที่มีเรื่องบุคคลคู่หนึ่งเป็นสามีภรรยากัน ได้ศึกษาธรรมะมาด้วยกันภรรยาได้จบธรรมศึกษาเอก สามีก็ได้นักธรรมชั้นเอก แล้วก็ได้เป็นได้ไปแต่งงานกัน ภรรยานั้นชอบเที่ยวชอบสนทนากับคนนั้นคนนี้ <coughs> สามีไปทำงานบางคราวกลับมาภรรยายังไม่ได้หุงหาอาหาร เมื่อทนกันหนักเข้าในที่สุดก็มีการต่อล้อต่อเถียงกันอยู่เรื่อย วันหนึ่งสามีกลับมาภรรยาก็ไม่ทำงานอยู่เหมือนเดิมเพิ่งกลับมาจากคุยที่บ้านเพื่อน สามีก็ถามว่าทำไมจึงไม่หุงอาหาร แทนที่ภรรยาจะอ้างเหตุผลบอกกล่าวถึงความจำเป็นด้านใดด้านหนึ่ง ก็ยกธรรมะคือขันติขึ้นมาสั่งสอน ว่าพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้มีความอดทนต่อความหิวกระหายเหลือบยุงลมแดดต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ซึ่งจะเห็นได้ว่านั่นก็คือเรื่องจริง แต่ว่าในขณะนั้นเป็นเรื่องของหน้าที่ซึ่งแต่ละฝ่ายจะต้องประพฤติปฏิบัติให้เหมาะสม สามีคุมความรู้สึกไม่ได้รู้อำนาจแก่ความโกรธก็ตีภรรยาตายตัวเองก็ติดคุก นี่จะเห็นได้ว่านักธรรมะเรียนมาถึงชั้นเอกแต่บทใช้ธรรมะใช้ไม่เป็น แทนที่จะได้รับผลของธรรมะก็กลายเป็น อันตรายแก่ชีวิตและอิสรภาพของบุคคลทั้งสองฝ่าย ความเป็นอากาลิโกของธรรมะนั้นจึงมีอยู่เพียงสองช่วงเท่านั้น คือช่วงขององค์ธรรมะที่ทรงแสดงไว้อย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกาลเทศะแต่ประการใด ในช่วงของผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมของบุคคลทั้งหลาย ผลเหล่านั้นจะเกิดขึ้นไม่จำกัดกาลเทศะเช่นเดียวกัน แต่ว่าในชั้นของการประพฤติปฏิบัติ เวลาใดขณะใดบุคคลใดบริษัทใดจะต้องปฏิบัติธรรมะอย่างไร เป็นเรื่องที่บุคคลจะต้องอาศัยหลักของสัพปริสธรรม คือกาลัญญุตารู้จักกาล ปุคคลัญญุตารู้จักบุคคลปริสัญญุตารู้จักบริษัทรู้จักชุมนุมชนเป็นต้น ซึ่งอาศัยการเลือกเฟ้นธรรมการพิจารณาธรรมโดยแยบคาย ในยะแห่งการปฏิบัตินั้น <coughs> พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงว่า ประโยชน์จะบังเกิดขึ้นในที่ใด ด้วยวิธีใด บุคคลพึงปฏิบัติในที่นั้นโดยวิธีอย่างนั้น เพราะการกระทำอะไรก็ตามจุดมุ่งสำคัญอยู่ที่ประโยชน์ ที่บาลีใช้คำว่าอัตถะ ถ้าหากว่าไม่เกิดประโยชน์ขึ้นแล้ว บุคคลก็ต้องงดเว้นไม่กระทำในสิ่งนั้น แม้เรื่องการพูดจาต่างๆก็ทำนองเดียวกัน วาจาที่ถือว่าควรพูดนั้นมีอยู่เพียงสองชุดแต่นั้นเอง ชุดแรกคือเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงสองเป็นเรื่องดีสามมีประโยชน์สี่ถูกกาละ ห้าคนฟังชอบใจ อีกชุดหนึ่งก็คือหนึ่งเป็นเรื่องจริงสองเป็นเรื่องดีสามมีประโยชน์สี่ถูกกาละห้าคนฟังไม่ชอบใจ แต่ถ้าหากว่ากาละมันให้การพูดนั้นเป็นคำพูดที่มีประโยชน์ เกิดผลดีแก่ผู้ฟัง บุคคลก็รู้กาละที่จะพูดวาจาเช่นนั้น เรื่องกาละจึงถือว่ามีความสำคัญ ในการใช้ธรรมะ เพื่อให้เกิดประโยชน์จากการใช้ธรรมะ การปฏิบัติธรรมะ เมื่อบุคคลเข้าใจเช่นนี้ ปฏิบัติได้เช่นนี้ ความเป็นอากาลิกะของธรรม ก็จะอำนวยผลให้แก่บุคคลนั้น พระธรรมคุณข้อนี้ก็มีนัยยะเช่นเดียวกับพระธรรมคุณบทอื่นๆคือในการกำหนดระลึก บุคคลก็จะได้ความสงบเช่นเดียวกับกรรมฐานทั้งหลาย ในขั้นของการนำมาพินิจพิจารณา ก็จะเกิดความซาบซึ้งในพระสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสรู้สัจจะคือความจริงอย่างแท้จริงและนำมาเปิดเผยชี้แจงแสดงแก่โลก เพราะหลักคำสอนต่างๆเป็นอันมากนั้นเมื่อกาละอย่างหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงไป คำสอนนั้นใช้ไม่ได้ก็มีต้องเลิกล้มไปเป็นอันมากต่อมากแล้ว แต่คำสอนของพระพุทธเจ้ายังยืนหยัดท้าทายให้คนทั้งหลายพิสูจน์อยู่ได้แม้ในปัจจุบัน และในการน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ ก็จะอำนวยผลให้แก่ผู้ประพฤติปฏิบัติตามหลักที่ว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมดังกล่าวแล้ว ต่อแต่นี้ไปก็ให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป